สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พามาหาหอยนะคะ มาขัวหอยนะคะ ตรงนี้นะเป็นหนองน้ำนะคะ ในเขต ของบ้านเรานะคะ ก็ จะมีน้ำมีปลาแล้วก็มีหอยนะคะ ทุกคนค่ะ พอตรงนี้นะคะมันก็เป็นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เวลาหน้าหน้าฝนนะคะ น้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้ด้วย แล้วก็มีหอยนะคะเพราะหอยเรา เราปล่อยไว้ในหนองนะคะ เสร็จแล้วยายนะคะ ก็มาคุกขัวนะคะ มาขัว นี่ค่ะขัวขัวขัวมาได้ เพื่อนๆดู นี่ นี่ค่ะ ยายก็ขัว ยายคะทำอะไรคะ
เอาใส่ถ้วยนั่นน่ะ
จ้าจ้าใส่นี้ก็ได้ค่ะ
เออ หัวหอย
ยายทำอะไรคะขัวหอยพะนะ
หัวหอย
หอยเนี่ยเขาหลังจากที่ไม่มีน้ำนะคะ
เออ
ทุกคนเขาก็จะไม่ตายนะ เขาจะอาศัยอยู่ในดินนี่แหละ ตามหลืบดิน ตามคันแทนานะคะ
เออ
นี่เจอแล้ว <laughs> คุณผู้ชม ถ้าใครนี่แล้วก็เวลานั้นก็เอาไปล้างนะคะ แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็ ล้างออกให้สะอาดประมาณ สามน้ำสี่น้ำเนาะถูๆ ก็สามารถเอาไปต้ม ต้มกินกับ ส้มตำหรือว่าเอาไปอ่อมนะคะ ทุกคน อร่อยมากๆค่ะ หอยจูบ วิถีชีวิตของชาวบ้านของ ชาวอีสานนะคะ คุณผู้ชม ชาวมหาสารคามค่ะ ก็เอ่อมันก็มันมีตรงนี้นะคะ ถ้าไม่หาตรงนี้นะคะ เขาก็ไปที่ที่นานะคะ ทุกคน ไปตามนาตามงานแทนนาคันคันแทนนาเนาะ ตรงที่ลุ่มๆหน่อยอะค่ะ หน้าแล้งเขาจะอาศัยอยู่ในดินนะคะ ก็จะมีหอยจูบ หรือว่าหอยนานะคะ ปึ๊บ นี่ จ้าขัวหอยจะมาจ้า มีจ้า นี่คุณผู้ชม นี่เจอแล้ว
แม่นบ่
อืม ใช่ ตอนที่เราเป็นเด็กนะคะทุกคน เราก็ไปหาอย่างนี้แหละ ขัวหอย อืม อืม โอ้ยเอาไม่ออกทุกคน นี่ดูสิ นี่เน่าไม่เอา หอยจูบนี่หอยนาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ หอยนาแต่นี้มันตายแล้ว หอยจูบหอยนาอันนี้หอยนา ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ กดไลค์ กด กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยค่ะ เนี่ยเจอแล้วลูกนึง
ต้นผักแกงขม
อ๋อผักแกนขมนะ เอาไปลวก
เออไปลวกได้
คุณผู้ชม ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นผักแกนขมนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักที่เกิด
ลวกได้กินได้
ตามพื้นนา ขมๆ อร่อยกิน
<laughs>
ลวกกินกับป่น โอ้แซ่บ แซ่บอยู่ในนี่นี่มันแก่ไปยังไงนึง นะคะทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้มา ไม่ได้มาเก็บผักแต่ว่า <laughs> มาขัวหอยนะ นี่คุณยายมาขัวทุกวันนะคะ ขัวนู่น ตามหลืบนู่น ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ นี่ขัวมาเรื่อยๆขัวขึ้นไปน้องก็จะมีนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ก็ขอจบวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ ที่พามาขัวหอยค่ะ อย่าลืมนะคะ ได้อีกแล้วได้แล้ว กดไลค์กดแชร์กดโป้งให้ คุณยายหน่อยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะฮัลโหล ไม่ได้ยินนะเนี่ย <laughs> ไปเลยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขัวหอยขัวต่อค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคได้เยอะเลย นี่ ถ้าถ้าขายกิโลเท่าไหร่
โลละแปดสิบบาท
โลละแปดสิบบาทเลยโอ้คุณผู้ชมน่ามาขัวอยู่นะ
โลละแปดสิบ
โอ้โห โลละแปดสิบแล้วเนี่ย
จ้า
ว่าล่ะงามๆอืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ